สวัสดีครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ผมใช้เล่นเกมนะ ก็มาเริ่มที่อันแรกเนาะก็จะมีปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็หัวชาร์จ แล้วก็เสียบเข้ากับ OTG ที่เขาให้มานะ ผมสั่งซื้อจาก Lazada นะเดี๋ยวผมต่อเมาส์กันกับคีย์บอร์ดกัน จะต่อคีย์บอร์ดต่อ นี่ครับ ไฟมันก็จะขึ้น แล้วเราก็เอาโทรศัพท์มาวางตรงกลางเนาะผมใช้เป็นไม้แขวนเสื้อประดิษฐ์นะเอามาตั้งโทรศัพท์ เวลาปิดไฟก็จะประมาณนี้นะ สวยมากนะ แต่ในกล้องมันจะอาจจะแบบ ไม่สวย แต่ของจริงนี่แบบ สวยมากสวยมาก ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาที่การตั้งค่า เดี๋ยวผมให้ดู เกี่ยวกับโทรศัพท์ของผมก่อน หน่วยเก็บความจำนะครับ หรือว่า ROM ผมจะอยู่ที่ 256 กิก แล้วก็แรม 8 นะครับ แล้วก็ CPU Snapdragon 865 นะครับ ราคาที่ผมซื้อมานะ ก็จะอยู่ที่ 16,000 เกือบ 16,000 ต่อไปเราต้องปรับ DPI นะ เข้าไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็ตัวเลือกนักพัฒนานะ สำหรับใครที่ยังปรับ DPI ไม่เป็นก็ใน YouTube มีสอนเต็มเลยนะครับ DPI ผมปรับไว้ที่ 500 นะ ประมาณนี้ ต้องบอกก่อนว่าการปรับ DPI ก็จะช่วยในการ ใส่ไอเทมดาบอะไรได้มากขึ้นเนาะ จาก 3 ช่องก็จะเป็นหลายๆช่อง ต่อไปแล้วก็เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่าแอปต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดประมาณนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นมาหลายแอปมากนะครับ ถ้าคุณซื้อรุ่นไหนมาคุณก็โหลดรุ่นนั้นนะครับ แต่ผมซื้อรุ่นนี้มานะ รุ่นไอตัว V เนี่ย ผมเลยโหลดรุ่นนี้มา แต่ละรุ่นมันก็จะไม่เหมือนกันนะแอปอะ พอเข้าแอปมามันก็จะเป็นประมาณนี้ต้องเปิดบลูทูธก่อนนะครับ มันถึงจะเชื่อมต่อให้ ผมมีมือถือเครื่องเดียวนะครับ เลยถ่ายพวกคีย์บอร์ดเมาส์ให้ดูไม่ได้ ก็เลยจะอัดหน้าจอให้ดูแล้วก็อธิบายให้เข้าใจที่สุดนะครับ ปุ่มของผมที่ตั้งค่าไว้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ stop ดูได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบของปุ่มก่อนนะ อันแรกนะครับ ผมก็จะเป็น เหมือนว่าเรากดหน้าจอหนึ่งครั้งอ่ะ เรากดปุ่มนี้ ก็เหมือนเรากดหน้าจอหนึ่งครั้ง อันที่สองนะครับ pop up อันที่สองนะครับ pop up อันนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายภายหลังนะครับ มันต้องเห็นภาพด้วยถึงจะเข้าใจ อันที่สามนะครับ อันนี้ ผมไม่รู้ผมไม่เคยใช้นะ ใช้ไม่เป็นด้วย อันที่สี่นะครับ ปุ่มเดียวใช้คู่ อันนี้เหมือนว่าเรากดปุ่ม2ครั้ง มันก็จะเหมือนเราสัมผัสหน้าจอ1ครั้งนะ อันนี้ผมใช้อยู่นะ อันต่อไปนะครับ ปุ่มแฟลช ปุ่มแฟลชมันก็จะเหมือนอันแรกนะ แต่อันนี้มันจะไวกว่านะครับ ถ้าเรายกนิ้วออกจากปุ่มปุ๊บ มันก็จะแบบ skill ให้เราเลยอะไรประมาณนั้น ปุ่มต่อไปนะครับ ปุ่มขึ้นและลง อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะ เหมือนเขาจะแปลมาผิดๆนะ อันต่อไปครับ Turbo Function อันนี้ผมเคยใช้อยู่นะครับ แต่ผมว่ามันไม่ work นะ ผมมาอธิบายปุ่มทั้งหมดที่ผมตั้งค่าไว้นะครับนะ ปุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเหมือนคลื่นน้ำเนี่ย ผมก็จะตั้งค่าไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มเดินนะครับ ASDW นะครับ อันต่อไปก็เอาข้างบนแล้วกัน ตรงนี้นะครับ นี่ ผมตั้งตรงนี้เป็นปุ่มแท็บนะครับ ที่เห็นมันมีเลข1กับเลข2ผมใช้เป็นระบบปุ่มเดี่ยวใช้คู่นะ ตรงนี้ถ้าเรากดแล้วตกลงไปมันก็จะขึ้นมาเลข1เลข2เนาะ แล้วเราก็ลากไป ต่อมาก็เอาตรงนี้นะครับ ปุ่มต่อไปนะครับนะ ผมตั้งไว้ตรงนี้นะ กด E แล้วก็มันจะขึ้นฮาคีสังเกตให้เรา ปุ่มต่อไปนะครับ ปุ่ม T นี่ เป็นปุ่มกด skill เผ่า ผมลืมบอกไปนะครับ ตรงนั้นผมตั้งเป็นอะไรอะสัมผัสสามัญหมดเลยนะ ถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะไปให้เรา อันนี้ปุ่ม Q นะครับ Dash ปุ่มต่อไปนะครับ เป็นปุ่ม G เนาะ ก็ผมตั้งไว้เป็นกดฮาคิสังเกต ปุ่มต่อไปนะครับ Control นะ ผมตั้งไว้ที่วิ่งนะ ถ้าเรากดมันก็จะวิ่งให้ อันต่อไปนะครับ เป็นปุ่มโซนะ แต่ผมเอาอธิบายทีหลังดีกว่า เพราะปุ่มนี้มันแบบกดยากมาก กว่าผมจะทำความเข้าใจกับปุ่มหานี่ได้แม่งโคตรยากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องไอเทมเนาะ เดี๋ยวกดแท็บมาจัดช่องไอเทมก่อน นี่ ผมตั้งไว้ ZXCV นะ การตั้งค่าของผมนะครับ มันก็จะสลับกับในคอม เพราะผมเอาตัวเลขไว้ใช้ skill แล้วก็เอาตัวอักษรไว้กดพวกเนี่ยไอเทม เพราะว่าผมไม่อยากให้มันงงนะครับ แล้วถ้าเราตั้งตรงนี้เป็น Z ตาม skill นะ Z X C V แล้วก็ F ถ้าเราเปลี่ยนไป Sharkman ปุ๊บ ปุ่มนี้มันก็จะเป็น Z แล้วก็ X C เราก็ต้องกด skill Z เป็นตัวอะไรนะ ตัว C มันก็จะแบบงงๆนะผมเลยตั้งเป็นตัวเลข 1 2 3 4 5 ไปเลย ก็เข้าใจง่ายดี สำหรับปุ่ม skill นะครับ ที่มันขึ้นสีฟ้าเนาะเดี๋ยวผมมาตั้งค่าให้ดู นี่ผมใช้เป็นปุ่มเดียวใช้คู่นะครับนะ เดี๋ยวผมลบทิ้งออกก่อน นะกด 1 2 3 4 5ปุ๊บแล้วก็ ใส่ถังขยะครับลากเอานิ้วลากนะใส่ถังขยะพอลากเสร็จนะครับ เราก็กดเลข1มานะ แล้วเราก็กดปุ่มเดี่ยวใช้คู่นะครับ ปุ่มเดี่ยวใช้คู่มันก็จะแบบคล้ายๆกับปุ่ม pop up นะเดี๋ยวผมมาอธิบายภายหลังเนาะไอ้ปุ่ม pop up เนี่ย เดี๋ยวเอาปุ่มเดี่ยวใช้คู่ก่อน กดตกลงไปครับ มันก็จะขึ้นมา1กับ2นะครับนะ แล้วเราก็ลากเลข1ไว้ตรง skill นี้ แล้วก็อยากให้ skill ไปตรงไหน อยากให้มัน skill ไปตรงไหนก็เราก็ว่าลากไอ้เลข1 2สีน้ำเงินเนี่ย แล้วก็เอาไปวางตรงนั้น แล้วก็ ปุ่มต่อไปนะครับ เลข2นะ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ปุ่มเดียวใช้คู่ กดตกลง แล้วก็ลากไอ้ที่มันมีเลข1นะมาไว้ตรง skill แล้วก็ต้องการให้ skill ไปตรงไหน แล้วก็ลากไปตรงนั้น นี่ นะ ตั้งค่าเสร็จมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายปุ่ม pop up ไปด้วยเลยดีกว่า เอาเป็น skill X ของผลหนวดดำเนาะ มันก็จะขึ้นสีแดงนะ pop up มันก็จะเป็นสีแดง นี่เราก็ลากไว้ตรงนี้ ผมจะเทียบกันระหว่าง skill C กับ skill X นะ ของผลหนวดดำนะสำหรับปุ่มเดียวนะครับ มันต้องกด2ครั้ง กดครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2กดค้างไว้นะ มันก็จะแบบ ดูดได้นานเหมือนในคอมนะ ต่อไปนะครับนี่ pop up นะครับ เรากดปุ๊บมันก็จะ skill ไปตรงที่เรา ตั้งค่าไว้นะ แต่ว่าไอ้ pop up เนี่ยมันแบบ มันดูดได้แป๊บเดียวนะ เราไม่สามารถกดค้างได้ ถ้าเรากดค้าง ผมกดค้างไว้แล้วนะตะกี้ แต่มันดูดแป๊บเดียวแล้วมันก็ยกเลิก skill ไปอ่ะ ผมเลยแบบ ไม่อยากให้มันงง ผมเลยแบบตั้งค่าเป็น ปุ่มเดียวใช้คู่หมดเลย สำหรับ Pop Up มันก็จะเหมาะกับพวกโซเงี้ย แล้วก็ skill F ของพลหนวดดำเนาะ ถ้าเรากดไปปุ๊บ มันก็จะไปเลยไม่ต้องมาเสียเวลากด2ครั้ง แต่ผมไม่อยากให้มันงง ผมเลยตั้งเป็นแบบเดียวกันหมดเลยนะ เดี๋ยวผมตั้งค่ากลับกัน อย่างนี้ มาครับ ปุ่มสุดท้ายนะครับ เป็นปุ่มโซนะ ผมตั้งไว้เป็นตัว R เนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน ผมเปลี่ยนเป็นเอาเป็น pop up ก่อนละกันนะ pop up ตกลงครับ พอตกลงมันก็จะขึ้นแดงๆเลข1กับเลข2มา แล้วก็ลากไอ้ที่มีเลข2ไปนะครับ ว่าเราจะโซไปตรงไหนแล้วก็เอาไปลากไปที่ตรงนั้น แล้วก็เซฟไว้ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว แล้วกด F2 ก่อนเพื่อให้มันแบบ นะผมตั้งไว้ตรงนู้นนะกด R ไปปุ๊บ ผมกดครั้งเดียวนะ มันก็ไปให้เลย สำหรับในโทรศัพท์มันก็จะไม่เหมือนในคอมนะ ในโทรศัพท์มันต้องปล่อยจอยนะครับ ถึงจะโซได้เท่านั้นนะ ต้องปล่อยจอยนะ เท่าที่ผมเล่นมา เดี๋ยวมาสรุปทั้งหมดนะครับนะ ปุ่มทั้งหมด ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแท็บอะไรนี่อย่างเงี้ย ต่อไปก็ปุ่มเดิน ASDW อันนี้ก็จะเป็น ZXCV นะ เป็นปุ่มไอเทม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น skill นะครับนะ ต่อไปก็เป็นปุ่มแถบนี้ แถบนี้ก็จะเป็นฮาคิสังเกต แล้วก็กดเผา แล้วก็ dash อย่างนี้ แล้วก็ฮาคิเกาะ กด G วิ่งก็กด Ctrl ครับ ต่อไปก็โซเนาะต้องปล่อยจอยถึงจะโซได้ ปุ่มโซนี่ผมตั้งไว้แตกต่างเพื่อนเนาะแถบนั้นตั้งเป็น pop up สีแดงๆ ก็กดแท็บ2ครั้งนะครับ ก็จะเปิดกระเป๋าขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็คลิกลูกเมาส์ตรงกลางแล้วก็เมาส์มันก็จะขึ้นมา แล้วก็จัดของให้เรียบร้อย skill ทั้งหมดนะครับผมแบบรวมไว้ตรงนี้นะ ทั้ง5 skill เลย แล้วก็ต่อไปนะครับเมาส์ผมตั้งความไวไว้ที่2นะเดี๋ยวให้ดู นี่ ต่อไปก็คลิกซ้ายตั้งไว้เป็นอันแรก คลิกขวาก็ตั้งไว้เป็นอันแรกนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับผม